สวัสดีค่ะ Cargo Mall นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำบริการฝากสั่งสินค้า ให้ลูกค้านำลิงก์สินค้าจากเว็บไซต์เถาเป่า Tmall หรือ 1688 มาวางที่ช่องดังกล่าว จากนั้นกดค้นหาสินค้าจากลิงก์ค่ะ คลิกตัวเลือกที่ต้องการ จากนั้นกดเพิ่มสินค้าเข้าตะกร้า กดถัดไป กรอกข้อมูลการจัดส่งสินค้าค่ะ ตรวจสอบสรุปการสั่งซื้อ กดยืนยันการสั่งซื้อ ไปยังหน้าชำระเงินค่ะ จากนั้นให้ลูกค้ากดชำระเงินและรอการอัปเดตของสินค้าค่ะ